ตื่นแล้วครับตื่นแล้วตื่นแล้วครับเจ็ดโมงแล้วครับ เดี๋ยวเจอรองว่านนะครับเดี๋ยวเจอกับหัวหน้าโรงเรียนด้วยนะครับตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
ไปโรงเรียน
ตื่น
ไม่ไปโรงเรียน
ตื่น แล้วครับ ชุดอยู่ในห้องน้ำชุดอยู่ในห้องน้ำครับชุดอยู่ในห้องน้ำรีบตื่นนะครับ
โอ๊ ย
ผมลงรอข้างล่างนะครับรีบตื่น
ไม่ไปโรงเรียนได้เหรอ
ชุดในห้องน้ำครับรีบครับรีบ ใช่ครับของโปรดมาครับ
โอ้
ไปกินที่ไปโรงเรียนนะครับ
ข้าวเหนียวปิ้งนี่หว่า
อร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับไปกินที่ไปโรงเรียนนะครับ
thank you เจอกันข้างล่างนะ
โอเคครับรออยู่ข้างล่างนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอ้กำลังอยากกินพอดีเลย โอ้ ของดีต้องแกะยากหน่อย
ให้ลูกแม่ให้ตังค์ลูกไปสำหรับเรียนหนังสือนะ ลูกตั้งใจเรียนให้ดีนะใกล้เวลาจะสอบแล้วนะลูกนะ อย่าเที่ยวเตะ แล้วก็กลับบ้านไวๆนะลูกนะ
แม่ไม่คือผม
ครับ
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรครับพี่น้ำใจ
วันนี้มีอะไรบ้างวะ
ไม่รู้กันครับไม่รู้ตารางสอบเลย กะไว้ดูเหมือนกัน ดูไม่ทัน
ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว ไปไปโรงเรียนสาย
โอ้ยวันก็เออวันเรื่องเหมือนกันช่างเข้าแล้วจะมันก็เอาไปเลย เอาเฮ้ยตอนนี้มา ทำอะไรอยู่วะ อ๋อ มาวะเนี่ย เฮ้ยอย่าสูบเลยดีวะอ๋อ เดี๋ยวดีวะบอยดีวะ
เจ้าอะเจ้าที่ให้
มาดิ มึงไปบอกแม่กูนะเว้ย บอยมึงจะพากูไปเอาที่ไหนวะ
แถวบ้านอะ
มึงก็ไปเลยดิ
ปีนเลยป่ะ
เปิดเลย สนุกแต่เกิน ไม่ ข้างล่างเป็นไงวะ
โอเคโอเคอยู่ได้
มาอยู่กับมึงไปเซ่ ขอตังค์เนี่ย
ไปเลยปะเนี่ย
ไปเลย ตังค์กูหล่นไปเลยเนี่ย
เรื่องของมัน ยิงเลยสัตว์ จัดการมึงอ่ะ กูก็ไม่โดนไอ้เหี้ย